ลงก็ไปลงว่าเป็นกล้องวงจรบ้านคุณ แต่กล้องวงจรน่ะ มันมาจากอะไรมาจากเจ้าของบ้านเปิดด้วยคนเดียว ถ้าจะหลุดออกมาน่ะหลุดออกจากเจ้าของบ้านไม่มีคนอื่นหรอก ไม่มีใครเป็นผู้อยู่อาศัย ลูกน้องหรือว่าพนักงานในบ้านน่ะ ไม่มีใครกล้าไปเอากล้องวงจรเจ้านายมาโพสต์หรอก นอกจากเจ้านายจะสั่งให้โพสต์ถูกไหม เจ้านายเอาทุกเธอเปลี่ยนทำงานที่บ้านเจ้านายเธอเจ้าเราเธอบอกว่า ฉันไปแอบเอากล้องวงจรบ้านเจ้านายมาโพสต์ลงโซเชียล มันจริงหรือไม่ นอกจากว่าเจ้านายโหลดออกมาจาก อันนั้นแล้วแล้วก็เจ้านายก็สั่งให้ลูกน้องโพสต์ ซึ่งต้องการอะไรก่อนที่จะโพสต์ โพสต์ไปอย่างนั้น ไม่มีใครว่าใครบอได้ว่าใครกับบอได้ไปโพสต์บอกว่าเพื่ออะไรกีดกันบ่กีดกัน แต่สิ่งที่ทำไม่ถูกต้อง การที่คุณเอากล้องวงจร แล้วตอนฉันไปรับไปส่งลูกนี่ ฉันไปบ้านละบอกเธอล่าสุดฉันกับบอได้ไปถ่ายคลิปบ้านเธอลงโซเชียลเลย ฉันไปถ่ายตอนที่ฉันออกไปแล้ว กับลูกฉัน เพราะแล้วสิ่งที่ทำ ลองคิดดูแล้วว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง คุณเอาภาพกล้องวงจรฉันไปรับลูก แล้วคุณเอามาเผยแพร่ต่อสู่สาธารณชน ถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกต้องคุณทำต่อไป นะครับ แม้กระทั่งป้าที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก อันนี้ก็ดีส่วนดีก็ดีแต่เขาบล็อกเรา อืม เราก็อุตส่าห์บอกว่า เจ้ากับข่อยไม่มีปัญหาอย่างกันเด้อ ป้าจอ เออป้าจอกับผมนี่ไม่มีผมบอกเลยว่าผมไม่มีปัญหาอะไรกับเขาแต่ว่าทำไม เขาถึงบล็อกผม ผมไม่รู้ เขาบอกว่าต่อไปนี้ให้ติดต่อผ่านป้าแอนไม่เป็นไร อืม ไม่เป็นไร เพราะว่าฉันไม่ได้โฟกัสที่ตัวป้าจออยู่แล้ว ลูกฉันเท่านั้นที่เป็นหลักใช่ไหมล่ะ แล้วพอตัวเองทำเอาเอากล้องวงจรไปลงแล้ว แล้วเขาคอมเมนต์ด่ามันก็ว่ามันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะคุณทำหาเรื่องให้ตัวคุณเอง เจ้าหาเรื่องให้ตัวเจ้าเอง เออข่อยบ่ได้ว่าข่อยบ่ได้ว่าข่อยอยากคุยกับเจ้าแต่ว่าข่อยมีลูกอย่างข่อยต้องสื่อสาร เจ้าสิสร้างเจ้าสิสร้างข่อยแห้งไปอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าต้องแยกแยะว่าระหว่างสั่งกับติดต่อลูกกับพ่อเขาต้องติดต่อกันให้ได้ นะครับ ไม่เคยกีดกัน ไม่เคยกีดกันลองพิจารณาดูสิ่งผมสิ่งที่ผมเล่านะครับ ไม่มีใครกีดกันใครนะ ผมย้ำว่าไม่มีใครกีดกันใคร แต่ลองฟังดูว่าติดต่อไม่ได้ โทรไปก็ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์
ถ้าสีผมสิ
โทรไปก็ไม่มีโทรไปก็ อ่า มีเบอร์ ทีเนี้ย พอ ป้าแอนที่ผมติดต่อประจำเนี่ย เออ เหมือน เหมือนอ่าแม่นกพูดว่านั่นอันนี้อันนี้อันนี้นะใช่ไหมเขาก็เลยมาเอานั่นแหละอาจจะเป็นจากโพสต์แม่นกด้วยแหละมั้งที่ว่าแม่นกพูดว่าอันฉันถ้าฉันมีลูกอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เลย ตอบอันเดี๋ยวกล่องวงจรนั่นแหละ เขาเรียกว่ากล้องวงจรนี่คุณคิดดีแล้วใช่ไหมที่คุณเอามาเปิดเพราะว่ามัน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 บ่งบอกถึงความปึกไหม ที่ที่คุณไปแบบเหมือนเอากล้องจาก
เดี๋ยว
อะไร มันบ่ง
สีผม
มันบ่งบอกถึงความปึก
สีผมอะ
เหมือนเหมือนปึกซ้ำปึกซ้อนปึกซ้ำซากอะไรเงี้ยมันเป็นปึก
ปึกแล้วปึกอีก
มันเป็นปึกหลายๆชั้นไหมคนเรามีปึกเดียวใช่ไหมแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นปึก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 อะไรเงี้ย คืออยากเอาชนะเราอ่ะ ให้มันฉลาดกว่านั้นหน่อย ให้มันดูดีกว่านั้น
เอออันนี้
สร้างภาพไม่เป็นแถมยังทำให้ตัวเองติดลบ อันนี้ขอโทษด้วยนะว่า ต้องการจุดประสงค์อะไรถึงเอาฉัน
นักไปใส่
กับลูกฉันไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ซึ่งคุณไม่รับอนุญาตเลยแต่ผมไม่ว่าอะไรนะผมไม่ตำหนิแต่ให้สังคมดูเอาเอง อืมให้ฟังเอาเอง อืม คือเป็นตายากแท้ไปรับลูกแท้เชื่อเป็นเรื่องเป็นเล่าเมื่อวานนี้ไม่มีดราม่าอะไรเลย หมู่บ้านนี่ทุกคน happy ทุกคนดีใจเหมือนว่าในตาตัวเกี่ยวว่าพอมาพอมาเจอพ่อมากินข้าวมาเป่าเค้กไม่มีดราม่าไม่มีดราม่าดราหมกอะไรแต่มันมีดราม่าเพราะอะไรเพราะคุณเอากล้องวงจรออกมาฉายคุณโดนประเทศไทยด่าทั้งประเทศ แล้วคุณหาว่าคิดว่าคุณบอกว่าฉันหาเรื่องคุณบอก หยุด อยู่การทำแบบนี้ใครฟังถ้าเขามีถ้าเขามีความรู้มีการศึกษาฟังเขาจะเข้าใจมีแต่พวกพวกที่แบบว่าปิดหูปิดตาฟังเขาน่ะถึงจะไม่รับฟัง
ให้เขาขอทำผมก่อนนะคะ
อืม นอกจากจะคุณจะปิดหูปิดตาแม่คุณจะไม่รับฟังสิ่งที่พันพูดแต่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าใครดีไม่ดีแต่ผมพูดว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ เออ แล้วเอากล้องวงจรมา โพสหน่อยต้องการบอกคนเหรอว่าฉันไม่เคยกีดกันเหมือนที่พ่อเขาสื่อสารออกไปนะ บล็อกฉันบล็อกตอบขอความฉันโทรไปกับอะไรติดต่อไปให้ฉันติดต่อผ่านศาลภูมิเหรอ ไปเคาะบ้านการที่จะไปหาบ้านคนฉันต้องมีการ booking ว่าจะเข้าไปนะ จะตอนนี้นะจะให้ฉันไปกดกิ่งมารับลูกจ้าเอาไม่ได้บอกฉันไม่ได้บอกล่วงหน้าผมไม่ได้บอกล่วงหน้าเขาก็จะมาป้ายผมอีก ถูกไหม คือฉันไม่ได้พูดมาแหละพวกเธอเลยพวกเธอจะมีความสุขพวกเธอจะบ้างมีสีสุขฉันยินดีด้วยเพราะลูกฉันอยู่กับเธอแต่เวลาฉันเจอลูกนะ ตั้งสติหน่อยเจ้าสร้างไข่เรื่องอย่างเจ้าก็สร้างไปแต่ว่าพ่อมีลูกแล้ววางลงวางเรื่องการสั่งลงก่อนเรื่องลูกต่างหาก แต่อันนี้มันแยกไม่ออกระหว่างลูกกับการสั่งการมันเลยเอามาผสมกันคนที่รับผลนี้ก็คือใครก็คือลูกแมนบอเออคันว่าเรื่องลูกนี่ แยกออกสิเจ้าสร้างไข่สร้างไข่คือจังอ่าอ่าลิสอ่าสร้างไข่คือจัง ทองคำอ่าสร้างคือจังทองคำคือยังอันนั้นแหละอยู่ในของน้ำนั่นแหละเป็นก้อนเป็นก้อน ข่อยกับบริวาเพราะว่าข่อยบ่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ามุจักบ่ได้ประโยชน์ต่อชีวิตข่อยอยู่แล้ว แต่ประโยชน์ข่อยคือลูกข่อย ผลอ่าผลที่ข่อยจะมีความรู้สึกมีผลตอบรับคือลูกกับพ่อเท่านั้นพวกคุณจะเป็นอะไรเป็นเรื่องของพวกคุณไม่ใช่เรื่องของฉัน นะครับอันนี้พูดให้ฟังเพราะอะไรไม่เคยพูดนะเรื่องนี้ ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้นะว่าเขาบล็อกผมกันหมด ผมไม่เคยพูดนะแต่ทำไมผมถึงพูดเพราะว่าอะไร เมื่อวานนี้เอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องวงจรมาเปิดเมื่อเช้าสิ แล้วครอบครัวเขาเขาพากันแชร์ประมาณว่า ไหนล่ะ มึงบอกว่ากูปิดอ่ากูกีดกันมึงเหรอกูก็จะโพสต์โพสต์ขายขำตัวเองค่ะ อันดับแรกโพสต์ขายขำตัวเองก่อนนะครับคุณต้องตั้งสติก่อนไม่งั้นพวกคุณจะเป็นบ้ากันจริงหมดทุกทั้งบ้านจะบอกได้เลย จริงๆถ้าคุณเป็นอย่างนี้คุณจะบ้าจริงๆในอนาคตคุณจะเป็นบ้าแบบทั้งคณะเลยคุณจะไม่มีสติสตังในการใช้ชีวิตเลยแล้วคุณจะเอาแต่ความโกรธนำความแค้นนำคุณเอาแต่ความที่มันไม่ใช่ มีความสุขนำทุกอย่าง เพราะตอนนี้ฉันกับคุณไม่ได้มีอะไรโกรธกันแล้วนะไม่มีอะไรปะทะต่อกันแล้วนะ เออแต่สิ่งที่ปะทะคือเรื่องลูกเรื่องเต้า และวันนี้ เราไม่ได้พูดถึงอะไรแต่เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเอากล้องจอเปิดจึงต้องพูดวันนี้เอาเรื่องบล็อกกับมาบอกกันฟังติเอาก็ต้องบอกสิเดี๋ยวหาว่าฉันใส่ร้ายอีกพวกเธอบล็อกฉันจะดูไหมล่ะฉันมีหลักฐาน ทุกอย่างที่ฉันพูดออกมามันมีหลักฐานมี เป็นทุกอย่างที่มันพูดมันต้องมีความจริงถึงจะกล้าพูดในเมื่อถ้าเราพูดไปแล้วมันไม่ใช่จริงมันก็จะโดนคนยำ ยำแบบยำเลยล่ะ อืม นะครับส่วนเรื่องที่ทางทางยโสธรอันนั้นให้เรื่องกฎหมายเป็นคนจัดการศาลท่านจัดการผมไม่พูดอีกแล้วให้ให้ศาลท่านจัดการใครอยากอยู่ก็อยู่ไปแต่ถึงเวลาศาลท่านก็จะสั่งบายเซโลงังสโยนาระอะไรเงี้ย ความที่ความจริงถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้บล็อกคุณเปิดเผยมาสิแต่อันนี้คุณบล็อกฉันแคปไปหมดแล้วคุณส่งความหมายมาอะไรนั่นนี่นู่น ถ้าฉันไม่ติดต่อผ่านป้าเขาฉันจะติดต่อผ่านใครเพราะแม่เขาไปทำงานแต่คนที่เลี้ยงประจำบล็อกฉันจะให้ฉันทำอย่างไรกับเรื่องนี้จะให้กระผมทำอย่างไรกับเรื่องนี้ มีหนำซ้ำไปแชร์คลิปวิดีโอที่กล้องวงจร เป็นสิทธิส่วนบุคคลตามกฎหมายและเห็นรถของเราที่เราไปจอดปุ๊บมีคำพูดคำอะไร ต่อให้เอามาสิบกล้องวงจรก็ฉันก็ไม่ย่าน เหตุผลอย่างฉันต้องมาย่านกล้องวงจร บางทีมันก็ตลกเนาะ บางทีมันก็ตลกมันตลกอยู่ไม่ใช่ตลกไม่ใช่บางทีหรอกมันตลกทุกที ไม่เคยกีดกันก็ไม่ว่าก็ไม่ได้บอกข่อยว่าได้บอกว่าเจ้ากีดกันอย่างนี้แต่ข่อยแค่บอกว่า เจ้าบอกข่อย เจ้าว่าอ่านของความข่อยแถมพี่เลี้ยงข่อยก็ติดต่ออะไรเพิ่นมาช่องทางเพิ่นมีปัญหาเขาเพิ่นเขาโทรศัพท์เพิ่นมาอะไรอันนี้ ทุกคนมีปัญหาหมดเลยติดต่อไม่ได้มีปัญหาเมื่อ ให้ฉันโทรไปทางสารภูมิหน้าบ้านที่บ้านเจ้าที่จ้าจะไปรับลูกสิบอมมันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยง อืมแม้กระทั่ง แม้กระทั่งอ่า พ่อครัวประจำบ้านคุณก็ยังคอมเมนต์ด่าฉันอยู่ฉันก็ไม่ว่าอะไรฉันก็ไม่ถือโคตรโกรธเคืองเพราะลูกฉันอยู่ตรงนั้น ถ้าคนฟังแล้วมีสติฟังแล้วคิดตามว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องกีดกันใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบกวนแบบพระบาทฟาดพระโอษฐ์ใช่ไหม คือมันเป็นเรื่องปกติของคนทำกันใช่ไหม ถูกไหมเขาโทรมาขอความร่วมมืออะไรผมทำให้หมดทุกอย่าง นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น ขอเงินค่าถอดค่าเทอมค่าเนี่ยนะผมไม่เคยมีปัญหาอะไรผมไม่เคยว่าผมไม่จ่าย ก็จ่ายตามตลอดแต่ว่าทำไม ถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นมาเป็นแบบว่า มาเป็นข้อแม้เป็นอะไรนี่ ใครเอาพี่น้องนี่แหละนี่แหละคือสาเหตุจากกล้องวงจรที่เอามาโพสต์นี่คือ feedback จากกล้องวงจรฉันเลยตามจริงไม่เคยพูดนะว่าเขาบล็อกหรือเขาอะไรผมผมไม่เคยจะพูดแต่ทำไมผมถึงพูดหนึ่ง เพราะมันมีประเด็นไงเอ้า เพื่อนฟินแลนด์โกหกนี่หว่าไหนบอกว่าไปรับลูกยากก็นี่แหละว่าจะให้พูดแล้วพอมันมีคลิปนี้ฉันก็ต้องพูด ข่อยบอกเคยบอกเดี๋ยวเอาข่อยเคยบอกบอผมเคยพูดไปว่าพวกเขาบล็อกผมผมเคยพูดไหมไม่เคยพูด ไม่เคยพูดมีแต่ว่าพูดเรื่องตัวเองครับอ่าเรื่องที่เรื่องทางก็พูดไปตามจบไปแล้วแต่ว่าถ้าพูดเรื่องว่าบล็อกอะไรไม่เคยพูดแต่วันนี้คุณจะได้เห็นของจริงนี่แหละคือของจริงถ้าอยากรู้อยู่ในนี้หมด อยู่ในนี้หมดทั้งข้อความที่เขาเรียงความมาว่าให้ เราไป โทรผ่านพี่เลี้ยงตลก พี่เลี้ยงเป็นใคร แต่ว่าเราดีดิอันปะแอนเราดีขอยองแล้วเราดีเราเอาน้องไข่มวนแล้วเราแยกแยกออกระวังผู้ใหญ่ผิดกันกับเด็กหน่อยเราก็สิถ้ามีเด็กมากเราก็สิแยกต่างหากแต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่เราจะสุดผิดกันไปตอนเด็กหน่อยต้อง ได้ ความปกติว่าได้เอาความอคติมานำถ้าอคตินำคุณจะเป็นบ้าจริงในอนาคตคุณจะเป็นแบบสีมหาโพธิ์ต้อนรับคุณเลยเลย เพราะคุณมีแต่ความโกรธความแค้นครอบงำในสมองคุณตลอดเวลา อันนี้จะบอกไว้ก่อน ครับใครนี่เฮ้ยใครไปปางสิเนี่ยใครเป็นคนใจดีตลอดไม่เคยคิดแค้นอาฆาตใครแต่ทำตามถูกต้องแค่นั้นนะครับซึ่งวันนี้ก็บอกเลยว่าหน้าผมหล่อขนาดนี้ทำไมผมถึงดูดีผมหันมารักผมหันมารักตัวเองในช่วงเดือนนี้ปีนี้เพราะว่าอะไร เราพัฒนาตัวเองเนาะเราเป็นดารา